ความรู้สั้นๆเกี่ยวกับลิงกอริลลาที่คนส่วนมากไม่รู้ กอริลลาสามารถเข้าใจภาษามือได้ มีกรณีศึกษาชื่อดังคือ Koko กอริลลาที่ถูกฝึกให้ใช้ภาษามืออเมริกัน A S L สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้มากกว่า หนึ่งพัน คำ และเข้าใจคำศัพท์ภาษาอังกฤษมากกว่า สองพัน คำ แสดงให้เห็นว่ากอริลลามีระดับสติปัญญาและอารมณ์สูงกว่าที่หลายคนคิดไว้มาก กอริลลาร้องเพลงขณะกินอาหาร นักวิจัยพบว่ากอริลลามักจะทำเสียงฮัมหรือร้องเบาๆ คล้ายเสียงเพลงตอนที่พวกมันกำลังกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อย โดยเฉพาะเวลาที่กินของโปรด เสียงนี้อาจช่วยบอกให้สมาชิกตัวอื่นรู้ว่า ฉันกำลังกินอยู่นะ เป็นการสื่อสารแบบสงบเพื่อป้องกันความขัดแย้งในฝูง นิสัยที่น่ารักอีกอย่างของกอริลลาคือกอริลลาเป็นสัตว์รักสงบไม่ชอบต่อสู้ แม้จะดูตัวใหญ่น่าเกรงขาม แต่กอริลลาโดยธรรมชาติเป็นสัตว์ที่หลีกเลี่ยงความรุนแรง หากมีความขัดแย้งในฝูง กอริลลาจะใช้ท่าทาง เช่น ตบอก ส่งเสียงคำราม หรือแสดงความใหญ่โตเพื่อข่มมากกว่าการต่อสู้จริง ๆ การต่อสู้จะเกิดขึ้นเฉพาะในกรณีจำเป็น เช่นแย่งชิงอาณาเขตหรือแย่งตัวเมียเท่านั้น แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของกอริลลามักมาพร้อมกับความสงบและความอดทน